แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย แว่นต่างหูเนี่ยใส่มาทำไม มาโรงเรียนหรือไปงานวัด ถอดเก็บเดี๋ยวนี้เลย คอเสื้อเธอแขนเสื้อเธออีก เอาลง
โอ้โหครูอะไม่เข้าใจแฟชั่นบ้างเลย
นักเรียนคะรายงานที่ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มไปค้นคว้าหาข้อมูลจากยุทธศาสตร์ชาติ ว่าเขาวางแผนการพัฒนากันอย่างไรเสร็จเรียบร้อยไหมคะ งั้นเตรียมตัวออกมารายงานหน้าชั้นเรียนทีละกลุ่มได้เลยค่ะ อ้าวในแจ็คเธอไม่มีกลุ่มอยู่เหรอ ไปหากลุ่มอยู่กับเพื่อนสิลูกไป
เฮ้ยสุรชาติ ขอเข้ากลุ่มหน่อยดิ
ไม่ได้หรอก กลุ่มเราเต็มแล้วไปอยู่กลุ่มอื่นไป
ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าประเทศไทยมีความได้เปรียบ มีจุดแข็งด้านที่ตั้งทางภูมิศาสตร์มานาน
มีฐานการผลิตที่เข้มแข็ง ทั้งทางด้านเกษตร อุตสาหกรรม และบริการ นอกจากนั้นเรายังมีระบบโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่ง และโลจิสติกส์ที่ทันสมัย เชื่อมโยงพื้นที่การผลิตในประเทศ กับประเทศในภูมิภาค และประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากจุดแข็งดังกล่าว ในการยกระดับการพัฒนาประเทศต่อไป
เอาล่ะ แต่ละกลุ่มพร้อมที่จะออกมานำเสนอภาพอนาคตแต่ละพื้นที่หรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
ครูครับ ครูครับ สุรชาติพร้อมแล้วครับ
เอ้ย เรายังไม่พร้อมเลย
อ้าว กลุ่มสุรชาติพร้อมแล้วออกมาเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมานำเสนอภาคเหนือครับ ภาคเหนือของเราจะพัฒนาเป็น smart city ใช้จุดแข็งด้านวัฒนธรรมล้านนา เชื่อมเมืองในอนุภูมิภาค ลุ่มแม่น้ำโขง สร้างสรรค์ให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ล้านนา จัดการท่องเที่ยวและส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมฐานชีวภาพครับ
มาเดี๋ยวครูช่วยติด
ต่อไปเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสานเราจะเต็มไปด้วยการสร้างสรรค์สินค้าเฉพาะถิ่น นอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวริมน้ำโขงจะเป็นที่รู้จักของทั้งคนไทยและต่างประเทศ ขณะที่การค้าชายแดนและการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งที่ดี จะก่อให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ เศรษฐกิจอีสานจะเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ครูขาแจ็คขโมยกล่องดินสอหนูอีกแล้วค่ะ
นายแจ็ค เปล่าครับครู นายแจ็ค เปล่าครับ
สำหรับภาคกลางเราจะเป็นครัวโลกค่ะ
ภาคกลางจะเป็นแหล่งเชื่อมโยงห่วงโซ่การผลิตทั้งภายในภาค ระหว่างภาคและต่างประเทศ เป็นแหล่งผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ใช้การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า เกษตรกรเป็น smart farmer ส่งออกง่าย มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ต่อไปเป็นภาคตะวันออกค่ะ ภาคตะวันออก นอกจากเราจะมีโครงการเขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก EEC รองรับการลงทุนของอุตสาหกรรมใหม่ New S Curve มีโครงข่ายการค้า การลงทุน เชื่อมไทย เชื่อมโลกแล้ว ภาคตะวันออกจะพัฒนาไปเป็นเมืองแห่งผลไม้ และพืชสมุนไพร พร้อมแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ครูขาแจ็คหลับค่ะ
นายแจ็ค นายแจ็คตื่นเดี๋ยวนี้
ครับครู
ต่อไปเป็นเรื่องของภาคใต้ครับ จะเป็นแหล่งเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย เป็นเมืองอุตสาหกรรมยางพารา และการค้าชายแดน รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดังไกล ทั้งในไทยและทั่วโลก มีรถไฟทางคู่สู่ระนอง เชื่อมการขนส่งและห่วงโซ่การผลิต จากฝั่งอันดามันและอ่าวไทย กับฐานเศรษฐกิจหลักโดยเฉพาะ EEC เน้นส่งออกตลาดเฉพาะกลุ่ม และพัฒนาสู่เมืองอัจฉริยะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปหนูจะมารายงานเรื่องภาคใต้ชายแดนค่ะ
ภาคใต้ชายแดนจะมีการพัฒนาเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร ทำเกษตรผสมผสาน เพื่อสร้างความมั่นคงด้านรายได้ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ฐานอัตลักษณ์พื้นถิ่น รวมทั้งพัฒนาการท่องเที่ยวและการค้าชายแดนนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
นายแจ็ค ไปนั่งทำ MV อะไรตรงนั้น เธอไม่มีกลุ่มอยู่ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ครูจะให้เธอออกมาสรุปเป็นคนสุดท้ายว่าวันนี้เธอได้อะไรจากเพื่อนๆและครูบ้าง ตกลงไหม แล้วครูจะให้เธอผ่านเหมือนเพื่อนๆ มาสิออกมา ออกมาเร็วๆ แล้วครูจะให้เธอผ่านเหมือนเพื่อนๆ แล้วครูจะให้เธอผ่านเหมือนเพื่อนๆ
ผมได้รู้ทิศทางการก้าวเดินของประเทศของเราแล้วครับ เห็นโอกาสที่จะเกิดจากการพัฒนาพื้นที่ทั่วประเทศ
และเราสามารถเชื่อมต่อกับคนในพื้นที่อื่นทั้งในและนอกประเทศได้ ผลที่กลับมาเศรษฐกิจจะดีขึ้น ความเหลื่อมล้ำในสังคมจะน้อยลง เมืองก็จะเจริญด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยจะใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่สร้างขึ้น คนทุกช่วงวัยจะมีความเป็นอยู่ที่ดี
เราจะไม่ใช่เป็นเพียงทางผ่านการพัฒนา
และผมก็พร้อม
ต่างหูเนี่ยใส่มาทำไม มาโรงเรียนหรือไปงานวัด ถอดเก็บเดี๋ยวนี้เลย
พร้อมจะเป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองของเราต่อไป
อ้าวเด็กๆ ให้เพื่อนผ่านไหมคะ